อ
อ่าก่อนนะ
เอา
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวโตทินังเปตานังอุป
จุบบ่น้อนี่ เอาจุบกันก่อนไปเขาป่าเออ สวัสดีครับเนี่ยเฮ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับเราช่องเปาตามติดชีวิตมิ่งมงคลนะคะ ทุกครับใส่บาตรกับยายครับ
น้ำใหญ่เออ
ใส่บาตรกับยายครับ
มาพี่เอาเก็บเอา
ใส่ใส่ใส่
พี่เอาเก็บดิเก็บ
เก็บ
ใส่เออ
เก็บดิ ตามตามตาม
ตามลูกตาม
เดี๋ยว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 มาใส่บาตรก่อน
ไปแล้วไปอ้าว
ก่อนก่อน ใส่บาตรใส่บาตร
เอาเก็บดิเก็บ
ใส่เออ
เออ
บ่ได้เอาขันมาใส่หยาดน้ำตามไปก่อน
เอานั่งลงดิมัน
หยาดใส่สองได้ละละดิ
นั่งลงลูกนั่งลงเร็ว นั่งลงรับพรครับ
ลืมขัน
นั่งลงดินะ
ดีๆเออ
นั่งลงดิเออ
อ่าก่อนนะ
เอา
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาอภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังพะล
นั่งดิ อืม เอั
ง
สา
อเอาครับก่อนครับดีคุรับ
ธ ค่ะ โอ
เออครับอีกรอบครับ
อ้าวเขาท่าเขาท่าเขาท่า
้
เออ
เก่งเก่งเก่งหัดไปเรื่อยๆจับของเรื่อยๆเดี๋ยวก็นั่นเอง
ครับผมครับเออ ครับ
เก่งครับเก่ง
ต้นไม้ถือต้นไม้ต่อนะ
มามามา
เออ
ไร้ตูดเปื้อนเลย
จันจิลี่หน่อยชัดๆเลย
เอออุ๊ย <laughs> ขาพลิกขาพลิก ถูต้นไม้ต่อครับ เออ
อ้าว มาครับผม ทำบุญใส่บาตรเสร็จมาดูหางดี อาบน้ำ เตรียมไปแอวบ่าว โอ้โห เบิ่งตัวขึ้นไหม ดำเปี้ย ดำมาก เนี่ย เบิ่งเบิ่ง เบิ่งตัว แต่อาบน้ำตั้งแต่เช้าเลยนะครับผม พุ่นนะ โอ้ย ตูดคือด่างเด้หางดี โอ้ย ตูดด่าง ตูดด่าง อาบน้ำเดียวบ่าวครับ ทั้งอาบทั้งกินนะครับผม ชิลมากหางดีบอก ซิลๆเลยเพิ่นว่า โอ้เนาะ เพิ่นนะ
เอาออกไปเอาป้า
ไปเอาปลากันเพื่อไปพ้อผู้บ่าวสิได้ปิ๊งปิ๊งจังหน่อยเนาะ ไปเจอบ่าวก็จะได้ปิ๊งปิ๊งนะครับผม ไปแล้วไปแล้วหมุนหมุนเข้าไปแล้ว ไปแล้ว
ถึงไหนเนี่ย
ไปแล้วครับผม <laughs> ซ้ายหมุน เดี๋ยวสักหน่อยเอาจะเปิดน้ำนะครับผม ช่วงนี้มัน น้ำมันเป็นตะไคร่น้ำนะครับผม ไป เล่นที่ขี้ขี้ตมเออเนาะ เปิดนะ ไปเอาบ่าว ไปแล้วไปไหนต่อไป ส่วนมิ่งก็ทำบุญใส่บาตรเสร็จก็ รอจุ๊บแม่อยู่หน้าบ้าน เอาไป ไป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  ไปลาไปเฮ้ไฟไฟไฟมันสิแตกอีกโอ้ยเนาะ ไปไปไป ไปแล้วไปแล้ว เอามุมนี้มุมนี้มุมนี้ ครับผม แม่ดูมุมนี้ครับ จุบลูกจุบลูกเอาจุบบ่เนาะนี่ เอาจุบกันก่อนไปเขาป่าเออ สวัสดีครับเนี่ยเฮ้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 ย จุบกันโอ้ตัวดำคือกันอยู่มื้อนี่โอ้ลูก ตัวดำคือกันอยู่มื้อนี่ ไปแล้วแม่ไปกันเด้อหำอย่าดื้อเด้อเพิ่นว่าพุ่น ถูต้นไม้ต่อเอา <laughs> ถูต้นไม้ต่อนะครับผมโอ้ยเนาะ ถึกใจเพิ่นแหละครับผมเพิ่นนั่ง เอาโอ้โหแม่ดูต้นต้นไม้นะครับผม โยกเอา โยกนั่งคือกันอีกเอาเอา เอาคนละมุมละแกเอา เอา หันดากใส่กันแล้วเอาถูถู มิ่งก็นั่งเกียกขี้ดินเอาเอา เอา <laughs> ไปถูอยู่ ไปถูในป่าหางดี ไปถูตอนในป่า ในป่าต้นไม้เยอะมากก็คือเราอยากให้หางดีเพิ่นแบบไป อยู่ในป่าแน่สินะผมแบบว่ากินพวกเป็นสมุนไพรเอ้ยสมุนไพร สมุนไพรบำรุง ฮะ ของข่อยก็ได้ เออหรือจะเอาเครื่องง่อยก็ได้ เปิดฮอตปอดเอา พุ่นนะ ถูเอาพุ่นกว่าสิไปได้หางดี <laughs> ถูอยู่พุ่นอีก กูสิไปได้โอ้ยเนาะ ตายตายตาย นะครับผม กูสิไปเข้าป่านะครับผมดูผู้บ่าวอันนี้ก็ถูเพื่อนขัดผิว เนี่ยคือ คือเราให้อาบน้ำแล้วก็ถูต้นไม้สักหน่อยนะครับเพื่อแบบ ผ่อนคลาย บรรเทาแบบ ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับผม ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อเอ้ย ตกมันแล้วเฮ้ย เฮ้ย ตกมันใหญ่เลยมาพี่มาพี่ หาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มาพี่ เฮ้ย อาบน้ำยังตัวแดงแล้วบัดนี้ อาบน้ำแป๊บเดียวตัวแดงแล้วครับผม โอ้โห เนาะ ดูตูด ดูตูดดูตูดตูดผู้ใดว่าตูดผู้ใดว่า ดำเมียม ผู้บ่าว เบิ่งหน้าเพิ่นเอ้ยโตเพิ่นเล่นแต่ขี้ดินเต็มหัวเต็มโตอยู่ เบิ่งดากดากก็ลายๆฝั่งหนึ่ง <laughs> เอ้ยเนาะ เฮ้ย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  ดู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  แทง ผู้บ่าวแหนม หัวก็เอาแต่ขี้ดินใส่อาบน้ำให้เพิ่นอย่างดีเฮ้ย พู้นน่ะ ถู พู้นน่ะ ฮะ ละเมอบ่ บ่แม่นละเมอบ่ ถูพักผ่อนเดี๋ยวเราก็จะได้ไปออกเที่ยวนะครับผมเช้านี้นะครับผมดูบรรยากาศท้องฟ้า บรรยากาศ ดีมากเลยนะครับเช้านี้นะครับผม ฟังนี่ฟังพระอาทิตย์ขึ้น ฟังพระอาทิตย์ขึ้นนะครับผม นี่ฟังบรรยากาศดีเลย โอ้ผู้ใดสิ่งยิงมาทางนี้ โอ้ยเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยผู้บ่าว ผู้บ่าวเอาถู ถูถูพุ่นนะ ถูบ่คือไผนะครับมิ่งบอกบ่ต้องถูคือไผครับพ่อ โอ้ยเนาะ จ๊ะเอ๋ มิ่งบอกถูไม่ต้องถูเหมือนใครครับ ผมบ่คือไผหรอกครับพ่อ เฮ้ยเนาะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด ซับสไครบ์ นะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคำไหนที่พูดจาไม่สุภาพนะครับผมต้องขอโทษขออภัยนะผมเอ้าเอียงออกแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย